สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ครับผมวันนี้เป็นวันหยุด วันหยุดก็มีเมนูอีกแล้ววันหยุดวันศุกร์ก็วันนี้จะทำราดหน้าเส้นใหญ่นะครับ หมูหมัก หมักหมูไว้ตั้งแต่เมื่อวาน แล้วก็มีเอ่อใส่ปลาหมึกใส่กุ้งด้วยนะครับ สาวๆที่จะมา มางานนวดดูไบก็คิดดีๆก่อนนะครับ มาบางคนถ้าไม่มีคนแนะนำไม่มาไม่ต้องมาถ้ามาเสี่ยงโชคครับส่วนมากจะไม่เออไปโดนที่ไม่ดีนะครับ มาก็บางคนก็บอกว่าไม่ได้นวดจริงๆ ก็มีเยอะนะครับ มาแล้วไม่ได้ดังใจนะเงินก็ได้ไม่กี่บาท เมื่อวานเจอน้องผู้หญิงสองคนที่ซูเปอร์ซูเปอร์มาร์เก็ตยืนซื้อกุ้งอยู่
เดือนหน้าเขา
ยืนยืนซื้อซื้อกุ้งอยู่ผมก็เลย
เดือนหน้าเขาเปิดคนไทยเปิดบ่กักโตแล้วกลับได้สบายบ่ต้องกักโต
ก็เลยถามว่าเอ้า
สมมติว่า
คนไทยพักอยู่แถวไหนครับ
สมมติว่าเจ้าผู้ดีแล้วพวกเจ้าก็ยังไม่ผู้ดีแล้ว
พักอยู่แถวนี้พี่อุ้ยพี่คน
กัก
นะ
อยู่นี่เด้
มาอยู่นี่นานยัง
นะ
อยู่นี่มันสิกลับมายาก
ก็เลยบอกนานแล้ว หนูจะกลับบ้านแล้ว
ไหน
อยู่นี่มันสิกลับมายาก
พี่หนูมาไม่ไหว หนูไปอยู่นู่นอยู่ เขตชายแดนอยู่
บ้านเราบ่ยากอยู่นี่มันสิยาก
โซนไอ้อัญจมานโซน
เออเออต้องมีเส้นลายเส้นจะนายเดินเรียงหลายอย่างเหรอ
ที่ โซน มันนอกมันนอกเนาะ
รับรอง
บอกมาแล้วไม่ได้นวดพี่มันเป็นอย่างอื่น
สมชายโทรมาอยู่เมื่อคืนว่า
อยู่ได้เดือนหนึ่ง
ไอ้เพิ่นปิดประเทศ
แล้วหนูโดนขโมยของหมดเลยบัตรประชาชนตังกระเป๋าตังอะไรหนูหายหมดเลยพี่
เขาสิปิด ไอ้นี่ว่าซั่น เพราะว่า
หนูจะกลับพรุ่งนี้แล้ว
ถ้าสิกลับรอหลังปีใหม่
เจอน้องผู้หญิงสองคน ก็มา
มันเอา
มาไม่มีคนแนะนำมา
แล้วก็ไอ้ผมไปห้าง
มาเสี่ยงโชคมันก็
สมชายบอกว่า
ดวงไม่ดีก็ไปตกที่มัน
ไอ้อย่าเปิด แมป
ไม่ดีเนาะเงินก็ไม่ได้
พยายามอย่าเปิดแมปมันสิมีไอ้
แล้วงานว่างานนวดมันก็ไม่ใช่งานนวดที่
กล้องจับไว้
มันแบบนี้แหละ
ตอนนี้มันสิจับเขามันบ่จับทันที
ก็ถ้าจะมาก็คิดให้ดีก่อนนะครับมา
มันสิจับเขาตอนไปต่อวีส่งวีซ่าอิหยังนี่เออ
ตึกตองให้ดีๆไม่ใช่ว่าดูไบเมืองเจริญแล้วไม่ใช่ว่าจะได้เงินดีทุกคน
ไปต่อตอนไปต่อวีส่งวีซ่าแล้วมันสิจับเขาตอนนั้นล่ะซั่นเออมันมันสิถ่ายรูปเขาไว้เออ
ถ้ามีคนแนะนำ มีคนรู้จักกันที่นี่แนะนำให้มา เออ ก็
ไม่เปิดมงแมปเออไปหาเขาอย่าง
ถึงมาได้นะครับ แต่ถ้ามาเสี่ยงโชคไม่แนะนำให้มานะครับ มีเยอะแยะ
ใส่ แมสไปเปิดแมสยืนคุยกันอยู่ว่า
ผู้หญิงไทยที่มาดูไบแล้วมามาแล้วไม่ไม่ได้เงินได้ทอง
กล้องจับได้เออมันบ่ได้ว่าจับเขาทันทีเด้ว่าซั่นพูนว่าซั่น
มาแล้วเป็นงานอย่างอื่นซะมากกว่า ก็ฝากฝาก
ตอนนั้นไปต่อวีส่งวีซ่าพูนมันว่าสมชายว่า
ฝากฝาก คิดให้ดีนะครับ
มันสิเล่นเฮาตอนพูน
ฝากคิดให้ดีก่อนจะมา มีหลายคนที่หนีออกไปหลบภัยที่กงสุลแล้วก็ให้ท่านกงสุลเดินทำเรื่องกลับบ้าน ก็มีเยอะเหมือนกัน บางคนมาได้ดีได้ดีก็มีร้านดีก็มีได้เดือนละสองสามแสนก็มี
ปีใหม่หมดแล้ว
สอบถามเจอน้องคนหนึ่งไปซื้อร้านไทย ไปซื้อของที่ร้านไทยเจอกัน มาอยู่สี่ปีแล้ว ได้เงินดีไหมช่วงยังไม่มีโควิด ได้ได้ดีอยู่พี่ได้เดือนนึง
วันที่ยี่สิบเอ็ด
สามสิบพันสามสิบพันก็ประมาณสองแสนกว่า <laughs> รวย
ปีนี้มันต้อง
แต่
ครบปีคือ
ไอ้นั้นเขาทำวีทำงานให้เนาะ
วันที่เขากลับอืม บ่แม่น
แล้วก็เวลาเราต่อวีเราก็เสียเงินเองประมาณแสนกว่าแล้วก็เช่าบ้านอยู่เอง
เอามือเรามามันก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยมันบ่แม่นว่าปีแล้ว
ค่าเช่าบ้านก็เดือนประมาณสองหมื่นกว่าที่เป็นเงินไทย
อันนี้ เอามันก็กลายเป็นสิบสามเดือนแล้วที่นี่เออ
แต่รายได้ขนาดนี้มันก็ก็คุ้มนะแล้วเขา
มันเป็นสิบสองเดือนแล้ว
น้องๆเขาก็เอาน้องสาวมามาอยู่ด้วยอีก
ขาท้องก็ยังเว้าข้างอยู่ข้อนี่เออ
นี่ คือ
ครับครับ
คือ
เออ
เอ่อที่ที่มันดีอ่ะ
มัน ไอ้มันก็เขานับวันที่กลับมาทำงานเลยอย่างนั้นมันก็ขาท้องยังข้านไว้
ถ้ามาเสี่ยงโชคเสี่ยงไม่แนะนำนะครับผมยิ่ง มันเจอหลายคน
งั้นก็เลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
เจอหลายคนครับ ยังไงก็ฝากบอกต่อๆกันด้วยนะครับผม
เลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเขาไม่มีหรอกขาท้องไม่ได้
ก่อนที่จะมาคิดให้ดี โอเค พูดยาวไปแล้ว เดี๋ยว
เขาก็ เอาที่วันที่เราไป
ทำราดหน้าก่อนเดี๋ยว ใส่ซีอิ๊วดำ
เออเขา
ไปผัดกับเอ่อ
บอก
ไป
ผัด
วันที่เขาไปเขา
ผัดก่อนนะครับ
ได้กลับไปปล่อยแล้ว
เตรียมเครื่องก่อนนะครับ
เลยเลยมาเนี่ย